สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทัここ้งหลายได้ร่วมกันสมาทานพระกรรมฐานแล้วก็สมาทานศีลแล้วตอนนี้ไปขพรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจคำแนะนำในพระกรรมฐานสี่สิบเพราะว่ามหาสติีประฐานได้แนะนำมันแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรมฐานธรรมานุสติกรมฐานและสังขานุสติกรมฐานควบกันไปโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถะภาวนาในวันพรุ่งนี้ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านมิปัสนาภาวนาการจเจริญพุทธานุสติกามฐาน ธรรมานุตสติกรรมฐานสังขานุตสติกรรมฐานทั้งสามประก,การถ้ามีอารมณ์ตั้งมั่นจริงๆก็ชื่อว่าเราได้ผลไปแล้วห้เปอร์เซนตในฐานะที่จะส่งความเป็นระโสดาบัน <c oughs> นี่สำหรับการเรินไป,ไปกรรมฐานนี้ตามแบบปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไว้มาก เช่นให้พยายามตัดอุปกิเลสอารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดนิวรณ์อย่างหนึ่งสามให้มีพรมิหารอย่างหนึ่งแล้วก็สี่ตัดกังวลแล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับยริตนี่เป็นเรื่องของแบบแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียว ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมดแต่ทั้งนี้ขอท่านหลายได้โปรดอย่าเพิ่งคิดว่าผมจะเข้าไปคาดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการคาดค้านแต่พูดกันตามผลเพราะว่าการใช้อารมณ์ตามนั้น ก็เพื่อจยผลกำลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเองแต่ถ้าว่าถ้าเราตัดสินใจเสเองใช้กำลังเข้มแข็งเสียจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนิวรณ์ที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจจริตใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเสียแล้ว นี่เราก็หวนไปดูคําสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสมั้งหลายที่ได้บรรลุมรรคผลความจริงตามพระสูตรตา่ตางๆองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านพวกนั้นสอนตรงเฉพาะจุดไม่ได้สอนอะไรมากมายอย่างกับสอนอบรรดาท่านปัญาดีบทก็ดีพระโมคคัลลานะก็ดีท่านก็สอนเฉพาะจุด <c oughs> เออย่างที่พระริวัตท่านรับฟังคำสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่านก็สอนตัดกำลังขันห้าเป็นสำคัญแล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นี่ความจริงความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิต ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งเสียจริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่างอย่างที่ผมบอกทำมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ได้รู้อะไรเลยในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะเดันั้นในการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานในด้านสมถะภาวนา ก็มีวิธีทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่ว,วไปให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมากแล้วก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญาใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีอนาปานุสติบวกถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียวอย่าให้ไปถึงธรรมโมละยย้าไปถึงสังโฆเพราะเราตั้งใจว่าเฉพาะพุทโธอย่างเดียวแล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบายอย่าไปเร่งอย่าไปรัดอย่าไป ว่าเร็วเร็วหรือช้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเหนื่อยให้จิตมันกังวลทำแบบสบายๆพุทโธพุทโธพุทโธนึกไว้ใจมันเรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ทำได้ทั้งสี่ิยาบทให้จิตมันจับอยู่ในคำว่าพุทโธอย่างเดียวหรือว่าเราตั้งใจจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน นี่เป็นการคุมกำลังใจนะก็พเมนนาวาธมโมหรือว่าต่างใจใจเจริญสังขานุสติกรรมฐานก็นึกในใจว่าสังโฆถ้าขณนนะใดจิตยังอยู่ในคําว่าพุทโธก็ดีธโมก็ดีมมดสังโฆก็ดีตามที่เราต้องการก็ขณนะนั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัวใช่ได้ ตอนนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติถ้าท่านจะถามผมก็ตอบว่าได้ภาวนาไปเลยพุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆว่าเรื่อยไปไม่ต้องออกเสียงนึกในใจเป็นสำคัญนี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัวขณะใด,ดที่เรายังภาวนาว่ายังไงก็ตาม ขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นชื่อว่าจิตของเราทรงสมาธิในนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการอันนี้เป็นผลอน,นหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัวแในการที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ หรือว่ากําลังคุยกับเพื่อนอยู่กําลังทํางานอยู่จิตก็ทรงอยู่ในคําพุโทโธหรือว่าธรรมโมรหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่างก็ชื่อว่าจิตของท่านมีอารมณ์เป็นฌานคําว่าฌานแปลว่าเพ่งคําว่าเพ่งก็แปลวานึกไว้ <c oughs> จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต นี่การภาวนาว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆนี่ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าสมประสงค์ยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถูกเข้าไปส่วนหนึ่งคือสามารถควบคุมอารมณ์ใจไม่ให้กับสับกระสายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสําคัญมากต้องพยายามทำเมื่อสามารถควบคุมอารมอย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควรก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจา้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนะั้นท่านดีแบบไหนพระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีพระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายัางเจริญอยู่ในอนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปัสนาญาณ <c oughs> <c oughs> เราก็มาคลาความดีของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหนทําไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจา้าอันดับแรกเราก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจ้าซสก่อน ว่าความจริงเดิมทีนี่พระพุทธเจ้าเป็นลูกของใครเป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชาบ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ำอย่างนั้นหรือหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมาหากษศัตริย์ ในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชวิดาในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์แ้ะท่านออกบวชทำไมกษัตรยิย์มีเงินทองม,มากมีอำนาจวาสนาบารมีมากก็ใคร่ควรไปดูตามประวัติของพระองค์พระองค์ที่ออกบวชไม่ใช่หวังความเป็นผู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวัฏสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่รู้จักสิ้นสุดที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกแบบนั้นถ้าอยู่ในฐานะเป็นคราวาสเป็นผู้ครองเรือนอยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าจงหนีออกบท บวดแล้วก็ทรงทรมายกายไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเข้าหลายสำนักตลอดจนตั้งออกมาบำเพ็ญได้ตนเองตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ้านเลี้ยงท่านท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้านต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพระพุทธเจ้านั้นทํำยังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าการทรมานตัวตามแบบพรามพระองค์ไม่ได้สมเร็จมากนมาตอนหลังเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระไทยว่าต้องใช้กําลังใจเป็นสําคัญวันนั้นมียาคาแปกรรมซึร่งมพรามถวาย วางไว้ที่ต้นภายต้นโคนต้นอัศพลิโพใบ <c oughs> นั่งหันหลังพิยงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้สมเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ไม่แต่เลือดละเนื้อเจะแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินซีจะตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่กำลังใจขององค์สมเด็จพระัินสีในข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจงจำและต้องปฏิบัติตาม,รรมานนว่าจะทำกรรมฐานกองใดก็ตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตายถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกำลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมดแล้วได้ไม่ช้าดั่นหลังจากนั้นมามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงม,ร,มรุ่งอภิเศกสัมมาสัมพุทธิยาณได้มักผลแล้วองค์สมเด็จพระบฐิตแก้วเวลาจะเทศโปรดใครไม่ได้เคยคิดถึงเครื่องกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สําคัญพระพุทธเจ้าเทศหมดเทศโปรดเพื่อเป็นการสงเคราะห์เขามีความสุขกันจริงๆอันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะน้อมใจเข้าไปเคารพในท่านนับรายการดีสองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงสอนก็สอนเพื่อบำบัดทุกประนุสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนซึ่งอะไรกันสอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนซึ่งอะไรกันถ้าใครปฏิบัติตามท่านคนนั้นก็มีความสุขถ้าโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อแล้วมีสามอย่างหนึ่งทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด 2. องเวละความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่าง 3. ามทำจิตใจให้ผ่องใสาจากอำนาจของกิเลสซมได้การคือโลภโทสะโมหะอารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดว่าทุกคนไม่ทำความชั่วทุกคนทำแต่วความดีโลกนี้จะเป็นสุข้ือเป็นทุกข์ และทุกคนมีแต่รมแจ่มใสไม่มีรม์ขุนมัวไม่ตั้งท่าวิฆาเคงฆ่าก็หากันทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขและความทุกข์เราก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรณนะไม่เลือกฐานนะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกแต่กูล อันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สำหรับพระธรรมคำสั่งสองพระเจ้าดีตรงไหนนะคำสอนเป็นพระธรรมอย่างที่เต็มบอกว่าจงละความชั่วเสียทั้งหมดความชั่วนะมันมีหลายอย่างเอากันอย่างย่อ อย่างย่อยๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ง่ายๆอย่างสินห้าประการท่านบอกว่าพู้ท่านนั้นหลายจงอย่าพี่ฆ่าเค็งฆ่าสิ่งกันและกันจงอย่าทำร้ายสิ่งอะไรกันจงมีจิตเมตตาปราณีมีความรักสิ่งอะไรกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม่ทำร้ายสิ่งกัอะไรกัน ลองพิจารณาดูคำสอนตรงนี้สิว่าดีรือชั่วคนทุกคนยิ้มแยแ้มแจ่มใสก็หากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทเึ่งกันและกันแล้วคมสอนแบบนี้ดีหรือเขาไร่ชั่วคนรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันทุกคนก็มีความสุขนี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอ,สอนแล้วสอนนะยต้นเสียด้วย ข้อที่สองตัวเธอทั้งหลายจงจะยื้อแย่งทรัพย์สินซึ่งกันและกันอย่าลัก,ะก่ะขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้นทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมก็ลองนั่งนึกดูที่ว่าคำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดี เป็นปัจจัยของความสุขแลือว,ว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินนี่ตนหามันได้หามันได้ท่าไรบ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนรักไม่มีคนขโมยโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ทุกข์มีความทุกข์่ันดับที่มสามยายื้อแย่งคนรักสิ่งอะไรกัน คนที่เรารักเราไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกันถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้วท่านหลายจงอย่าพูดวาจามดเท็จมันเป็นเครื่องสะเทือนใจทําลายประโยชน์จงอย่าพูดคำหยาบเป็นเครื่องทำลายใจให้ไม่สบายจะส่อเสียดโยโยงส่งเสริมไม่เขาแตกกัน อย่าพูดวาจาสำรากที่เรียกวาวาจาเพื่อิือให้เป็นเครื่องเสถเทือนใจทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวานต้องมีกล่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บคุคคลได้สดับที่วาจาที่ไพเราะถ้าทุกคนทําได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข์ ก็สุดท้ายองค์สมเด็จไปจอมตายบอกน้ำเมานะเธอกิงเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสัมปชัญญะมันทําให้มีโรคภัยไข้เจ็บทําลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทำลายทรัพย์สินร่างกายจะปร,ประกอบปฏิโรคร้ายเธอจงเว้นเสียเน้นน้ำเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่างถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวัวนละกี่บาท ถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าบาทถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบาทมันน้อยอยู่นักเลยแล้วเรื่องร้ายทางหลายมันก็ยังเกิดขึ้นจากคนเมานี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนยอ่อแล้วน้อยนิดนิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อตน โยมสมเด็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรมเป็นปัจจัยนำความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อสำหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหนาะความดีให้พบว่าพระสงฆ์น่าดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมานสังคม ทำลายความสุขของชาวบ้านยืแยง่งทรัพย์สมัติของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้พระประสงค์ก็มาแย่งไปกินไปใชส้สมดแต่เนื้อแท้จริงๆว่ากันให้ตรงว่าสาวกเของ,องสมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าสำหรับที่เป็นปุถุชนผมยังไม่รับรองเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าว่าทันดีตรงไหน เราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จพระจินสีสรงปรินิพานแล้วถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วสอนในคราวนั้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคำสอนขององค์สมเด็จพระจินวรไว้คำสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่พยายามรวบรวมความคาสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ประพฤติปฏิบัติเมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขยายเตกันไปแบ่งทางกันไปโอพป์พวกนี้ไปทางนี้พวกโน้นไปทางโน้นพวกนั้นไปทางนั้น ช่วยกันนำอวตารธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านไปแจกจ่ายแก,ก่รรดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งหมดทำใดที่องค์สมเด็จพระบระมสุคตสรงสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด,ด้วยได้ได้ผลดีก็นำอวตารธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินนสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นที่ชื่นใจข้าบระคลได้พบได้เห็นอันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดถึงพระอริยสงฆ์นะพระอริยะนะถ้าไม่มีไอโลก,กีวิสัยที่ทําลายจิตใจข้าบระคลให้มีความทุกข์เจ้าเปรียบประชาชนอันนี้ไม่มีในพระอริยเจ้ามีอย่างเดียวตั้งใจสรงเคาะประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพอดีเหมือนกันพระมีหน้าที่บำบัดทุกบำรุงสุขให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททางใจหมายความวันแนะนําให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมธรรมที่พระพุทธเจ้า,ท,ท,ท,รท,าทรงสั่งลสอนมาแต่ได้ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้เกินไป อยู่ๆก็บอกหลวงพ่อลดตรรม,มนทีเถอยไมาสมบายเอาพระสงค์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิดดีไม่ดีก็หลวงพ่อในของหายช่วยดูให้เถอะเอาหลวงพ่อก็ททำนี่หลวงพ่อชั้นดีนะแต่หลวงพ่อชั้นเลวก็ถามแทมทำ,ทำ,ทำ,ทำสนองเสน่ห์ให้โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช่เอาหลวงพ่อชันดีดีไม่ดีก็ลากหลวงพ่อไปที่นนนลากหลวงพ่อไปที่นีหลวงพ่อก็ไป ไอ้ที่ไปนั่นเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งราคาให้เขาจะให้เงินให้ทองหรือเปล่าไม่ได้ตกลงราคากันไปเขาจะให้คนได้ไม่ให้คนได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไปเพื่อรักษากําลังใจของรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความสุขแล้วนำอามําำคำสั่งสอนพระเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมึงค่าใดๆ เพื่อจะต้องการให้บรรดาประชาชนนั้นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการน,นี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรรดาในพระบริษัททุกท่านจะเจริญในอนุสติทั้งสามรายการคือทำได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้ทรงตัวได้แก่ภาวนาว่าพุทโธหรือว่าธรรมโมหรือว่าสังโฆ แล่ตอนนี้จิตยังไม่ซึ่งพอถ้าจะซึ่งพอก็ต้องน้อมนึกไปถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้านที่พูดนี้มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่างนึกถึงความดีถึงว่าทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของบรรดาประสงค์ทั้งหลายที่เต็มไปได้วยความเสียสละตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พยายามไคลคนไปด้วอนาดปัญญาหาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมามันจะเกินความจริงจะทำลายศรัทธาหาจุดในพบจุดที่จะ่าพึงหาก็คือพระอริยสงฆ์พระธรรมและพระพุทธเจ้าสำหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้ไม่กันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอริยเจ้าเป็นสําคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างสไยเกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาจิตใจขมันดาท่านงหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตน,นตรัยทั้งสามประการเพอมมีความความเคารพด้วยความจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในประสงค์ก็ชื่อว่าท่านมั่นคงในไตรัยสนาคมทั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปัจจัย50%ในผลที่ได้บรรลุระโสดาปฏิผลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าทำจิตเข้าถึงอาดาตผลในเบื้องหน้าอาลบรรดาทรรมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาโดยเวลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้